กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ริงกับผมก็จะมารีวิวอัปเดตสปอยของรางวัลต่างๆภายใน Battle Pass ที่สองครับผมกับอีเวนต์ Lunar Dragon นะผมอ่าก็มาดูก่อนว่าภายในซีซั่นที่สองนี้หลังจากที่ตัวเกมของผมตอนนี้เรียกได้ว่าสดๆร้อนๆเลย อัปเดต patch ใหม่ให้เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้แล้วผมทั้ง iOS แล้วก็ทั้ง Android จะมีอะไรน่าสนใจบ้างรวมถึงการอัปเดตอื่นๆภายใน Battle Pass ในปีนี้ แล้วก็มาดูกันเลย โดยในส่วนของเทศกาลของปีนี้ผมก็เหมือนเดิมตรงกับตรุษจีนในช่วงของราศีมังกรอ่าเพราะฉะนั้นทีมหลักของผมก็จะเป็นทีมดราก้อน จะมีตัวละครสาวคนใหม่เป็นสาวคนที่สามผมตามนักษัตรราศีเพิ่มเข้ามาในตัวเกมแต่ว่าใน Battle Pass นี้เนี่ยจะพูดถึงแค่ตรงในส่วนนี้ก่อนนะ มาเริ่มกันจากอ่ะตัวละครใน Battle Pass ในซีซั่นนี้เลยผมก็เหมือนเดิมตัวแบบทั่วไปผมก็จะแจกให้ถึงสี่ตัวด้วยกัน ก็จะเป็นตัวละครเทนกุตัวเดวิดแมสสันแบตเตอรี่และก็ตัวละครอิซาเบลชายสองอ่ะหญิงสองตามลำดับก็จะมีตามนี้ในชุดทีมที่เป็นแบบเทศกาลตรุษจีนนะผมจะเป็นแบบสไตล์แดงๆเหลืองๆอ่ะส้มๆหน่อยอ่ะประมาณนี้เลยผมสำหรับเทศกาลฉลอง อ่าโดยจะมีบางตัวผมที่มาจากแต่งทีมเขาที่เป็นอารมณ์แบบเชิดสิงโตนะอ่าใส่หมวกแบบสิงโตสิงโตเท่ๆด้วยนะก็ถือว่าดูน่าสนใจดีอยู่นะอ่าสำหรับ Battle Pass ซีซั่นนี้ ในฝั่งของปืนใหม่ประจำ patch นี้ผมก็คือปืน Type สิบเก้า หนึ่งในตัวเก่ง meta เอ อาร์ ตัวใหม่ผมที่จะมาแทนที่กาอู ห้าจุดห้าหก แต่จริงหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ confirm เห็นเขาบอกกันว่า จากที่ได้เล่นแล้วหรือใครที่ได้ลองเล่นแล้วจากการอัปเดต patch ล่าสุดในตอนนี้เนี่ยตัวปืนเนี่ยถือว่าโหดเลยนิ่งยิงแรงอ่าแต่ก็อาจจะได้มากับการปรับแต่งบางอย่างที่มันเป็นสายสมดุลนะก็ต้องเลือกให้ดีผมว่าจะเน้นไปด้านไหน โดยหนึ่งในสาเหตุที่คิดว่าปืนนี้เนี่ยน่าจะดูทรงแล้วน่าจะมาแรงครับผมเพราะว่าอีกแล้ว skin mythic แหม อยู่กระบอกไหนปุ๊บกระบอกนั้นส่วนใหญ่มักจะโหดมากๆเลยผมอาจจะไม่โหดตอนแรกนะแต่ว่ารออีกสัก patch สอง patch มันโหดมากเลยผมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเป็นไปได้เหมือนกันผมใครอยากได้ก็รอจัดได้เลยผมก็จะเป็น skin Inkjet อ่ามังกรหมึกครับผมที่สามารถเปลี่ยนสีได้เมื่อทำการ kill รายละเอียด gameplay สามารถย้อนกลับไปดู trailer คลิปตัวเก่าของพี่ลิงที่ทำรีวิว gameplay ไว้แล้วได้นะ หรือใครสนใจอาวุธ regen ชิ้นอื่นก็มาเดิมเช่นกันย้อนกลับไปดูคลิปเก่ากันได้ผมซีซั่นนี้เนี่ยจะมีของผมที่เป็น skin melee legendary เนี่ยมาถึง สอง ชิ้นด้วยกัน อ่าชิ้นแรกเลยผมคือจะเป็นในส่วนของตัวดาบมังกรที่เขาบอกว่าจะสามารถปรับได้ สาม แบบจริงหรือเปล่าไม่รู้ไม่ confirm แต่ก็มีตัวอย่าง gameplay แล้วย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้เช่นกัน อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวหอก regen นะ กลับมาทางฝั่ง Battle Pass นะผมอ่ะสำหรับ skin ของ Battle Pass ในซีซั่นนี้ก็เหมือนเดิมห้ากระบอกมี Type สิบเก้า ที่เป็น skin epic ที่แจกให้ตอนเลเวล ห้าสิบ skin ปืน Man o b a ยู แอล เจ็ดสามหก เอช เอช ศูนย์สี่ศูนย์ห้า แล้วก็ตัว โอ ที เอส เก้า ตามลำดับ gameplay เหมือนเดิมอ่ะอยู่ในคลิปเก่าแล้ว ใครอยากรู้ผมว่า scope แต่ละปืนเป็นยังไงก็ย้อนกลับดูกันได้นะ ในฝั่งของเสริมของผมก็จะมีกระเป๋าแพ็คตัวใหม่ตุ้งติ้งกับผมที่เป็นตัวประทัด Ultra Calling Card Profile ผมของตัวละครที่อยู่ในซีรีส์ Battle Pass ของซีซั่นนี้ และทางฝั่งของ Battle Pass อัปเกรดนะผมก็จะมี skin เสริมของปืนโอเดน backpack กระเป๋าแล้วก็ตัวละครแถมขึ้นมาอีกหนึ่งตัวผมตัวละครยักษ์ใส่หน้ากากนะ ทางฝั่งของ Battle Pass Vault Return ประจำซีซั่นนี้อ่าก็จะมีการกลับมาผมของซีซั่นสี่ Wild Dog โดยสำหรับในซีรีส์ Wild Dog นี้เนี่ยตัวละครก็มีน่าสนใจหลายตัวเลยผมอย่างเช่นตัวละคร Rose หรือ Ghost skin ปืนนะผมก็จะเป็นพวก Sniper Posca Swordfish คิว เอ็กซ์ อาร์ เอ เอส วี แอล แล้วก็ตัว Holger สองหก ใครที่เป็นสายทหาร บอกเลยว่าสำหรับ Battle Pass ซีซั่นนี้เนี่ยใครที่พลาดอันก่อนเนี่ยอย่าลืมตามเก็บกันเลยนะสำหรับซีซั่นนี้ ถัดมาตามมาด้วยแผนผังการอัปเดตประจำซีซั่นสองอ่ะอย่างแรกเลยที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้กันเลยผมก็คือตอนนี้อ่ากล่องคุโรฮานะครับผมกล่องเก่าที่เป็น skin ดี อาร์ ขีด เอช เนี่ยกำลังจะไปแล้วผมและกำลังจะเข้าสู่ช่วงของการ re-rank เข้าสู่ซีซั่นใหม่เพื่อเตรียมเก็บสะสม skin คุโรฮานะที่เป็นกระบอกใหม่แต่ตอนนี้เคไม่เปิดเผยมานะว่ามันเป็น skin อะไรผมเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้แล้วภายใน patch ตัวเกมที่ผ่านการอัปเดตมาแล้วเท่านั้นนะก็เพราะฉะนั้นอย่าลืมอัปเดตตัวเกมให้เรียบร้อยก่อนเข้ามาเล่นนะ เรื่องถัดมาเพิ่มขีดจำกัดเลเวลครับผมจากตอนแรก สามร้อย patch นี้จะเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยห้าสิบ จะมี skin ซีรีส์ใหม่จากตอนแรกที่มันเป็นแค่ของตัว Dark Matter เนี่ยที่เป็นสีม่วงๆครับผมแต่ว่าคราวนี้เนี่ย จะเป็นสีเขียวผมเป็น skin Cosmos เพื่อนๆก็สามารถตามเก็บได้เลยผมก็จะมีพวก skin มีดอ่า skin วี วาย สิบห้า skin ของปืน เอส เค เอส หรืออ่า skin ของตัว แอล ซี อาร์ เก้า ประมาณนี้ในส่วนของการอัปเดตเพิ่มขึ้นมาของ skin ใหม่นะ ถัดมาก็ตามด้วยในส่วนของระบบทัวร์นาเมนต์ซีซั่นใหม่ อันนี้ก็จะมีการเพิ่มลาย camo ใหม่เข้ามาผมก็จะเป็นลายนี้เลยนี่สวยมากอ่าเป็นสีขาวเหมือนกับว่า เกล็ดปลาอ่าใครชอบก็แบบจะวิงวับวิงวับนะ เพิ่มในส่วนของไอเทมอุปกรณ์เสริมนะผมทั้งในฝั่ง เอ็ม พี แล้วก็ฝั่ง บี อาร์ แต่รายละเอียดอันนี้ยังไม่แน่ใจว่าตัวไหนจะอัปเดตเข้ามาก่อนนะแต่ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นตัว Class บี อาร์ อัปเดตมาก่อนนะกับตัว Jetpack ซึ่ง Jetpack เห็นก็บอกว่าในอนาคต เอ็ม พี ก็จะสามารถใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะผมจะมีความสามารถในการกระโดดสูงอ่าสองจังหวะหรือการไต่กำแพงวนกลับมาที่ภารกิจประจำซีซั่นนี้ผมตอนนี้ตัวเกมเนี่ยก็หลังจากที่อัปเดต patch มาผมก็เปิดให้เพื่อนๆสามารถเข้ามาทยอยทำภารกิจกันได้แล้วผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวพวกภารกิจเสริมภารกิจรองในการจองตั๋วที่จะเต็มเล่นจริงในช่วงของ Battle Pass เปิดหรือเก็บอีเวนต์ต่างๆ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยอีเวนท์ที่เปิดแล้วก็จะเป็นภารกิจนะผมมังกรนะไล่ล่ากระต่ายเพื่อรับในส่วนของรางวัล skin epic ของปืนไรเทคเอมาวิธีทำง่ายๆเลยผมก็คือทำที่เขากำหนดไว้นั่นแหละแล้วก็แชร์กิจกรรมเล่นกับเพื่อนบ่อยๆครับผมเพียงแค่นี้เพื่อนๆก็จะได้ skin ฟรีๆไปสะสมกันแบบ easy easy แล้วแต่ที่พลาดไม่ได้เลย สำหรับสายฟรีสายขยันนะผมนี่ดูดีๆผมมันมาแล้วกับการทำอีเวนต์แจก skin Legendary ฟรีครับผมเห็นเขาบอกว่าน่าจะเป็น Legend ถาวรนะของปืน เอ็ม ซี แอล เอ็ม จี Series Black Gold Royal Collection นะผม อันนี้เนี่ยน่าจะ confirm จากโคดี้แล้วว่าน่าจะฟรีแน่นอนนะผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนครับผมที่อยากได้ skin ฟรีติด ไอ ดี แบบไม่ต้องเติมเงินสักบาทอย่าลืมครับผมเข้ามาทำภารกิจในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะก็ปีนึงจะแจกแค่ครั้งเดียวครับผมในช่วงของอีเวนต์ใหญ่ๆก็ไม่ควรพลาดนะ ในส่วนของตารางอัปเดตอีเวนต์เสริมต่างๆครับผมตามช่วงของเทศกาลรายละเอียดตารางก็จะมีตารางนี้แบบคร่าวๆเลยพี่ลิงก็อาจจะไม่ขอลงลึกนะเพราะว่าเยอะมากนะหลักๆเลยผมก็คือจะมีพวกตัวละครซีรีส์ใหม่เซตใหม่มาเพื่อเข้ากับทีมมังกรทองอ่าประมาณนี้เลยผมสำหรับคนที่สนใจก็สามารถเข้าไปซูมภาพดูกันได้ โดยอันที่น่าสนใจสนใจก็ผมก็จะมีอีเวนท์ที่แจกคูปองตั๋วทองอะไรพวกนี้ผมที่จะอารมณ์คล้ายๆกับว่าเหมือนกับเปิดเคฟฟรีให้เมื่อเพื่อนๆผมทำกิจกรรมเก็บสะสมแต้มที่เขากำหนดเอาไว้น่าจะเปิด ถ้าเกิดว่าเพียเป็นพวกเคฟทองเนี่ยน่าจะประมาณเกือบๆยี่สิบสามสิบใบเลยผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมดีๆเลยสำหรับสายฟรีที่ไม่ควรพลาดอีกเช่นกันรวมถึงการอัปเดตกิจกรรมอีเวนต์ผมหม้อไฟในโหมดของ Battle Royale อันนี้ก็เคยทำคลิปรีวิวแล้วใครสนใจก็ย้อนดูคลิปเก่าได้เหมือนกัน ในส่วนของหน้าต่างครับผม skin ฟรีอ่าของซีซั่นนี้อันนี้ก็มีแล้วเห็นกันแบบชัดๆเลยผมประกาศมาแล้วอ่าก็สามารถตามเก็บกันได้สำหรับคนเป็นสายสะสม และก็เข้ามานี้สำหรับการรีวิวอัปเดตข้อมูลทั้งหมดของ Battle Pass ซีซั่นที่สอง Lunar Dragon ก็ย้ำก่อนอีกครั้งนึงครับผมเพื่อนๆคิดเห็นไงบ้างก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้ description นั่นเองเนาะ และสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บปิ๊บ